ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับครับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้มา ชมบรรยากาศนะครับช่วง บ่ายสามบ่ายสี่ครับก่อนงัวเขาคอกครับ หลังจากเอาขึ้นมาปล่อยแปลงขึ้นมาครับพักนะครับ ผมก็ได้เอาฟางใส่ร่างไว้ครับสองก้อนครับ เอาฟางใส่ร่างไว้สองก้อนครับเลยมาตรวจอีกรอบ รอบก้อนเขาคอกครับนี่ครับ กินดีครับกินดีครับฟางนะครับหมดเลยครับหมดแล้วครับนี่ นี่ครับ หมดเลยครับเอมาสำรวจงัวนะครับ ช่วงก้อนเขาคอกครับ นี่แหละครับเป็นการ ดูแล ให้เขาได้กินฟางหรือว่า การพักผ่อนนะครับช่วงแดดๆก็ ขึ้นมาเขาก็กินจนเบิดนะครับนี่ครับเหลือกับบ่หลายครับ นี่ครับ คือผมได้ ฉีดยาถ่ายพยาธิไว้ครับขาพยาธิไว้นะครับ ฉีดยาขาพยาธิยาบำรุงให้เขาแล้วก็ ก็รู้สึกว่าเขากินฟางดีครับ อืม กินฟางดีนะครับ นี่ครับ สมกับ ก็สีผิวขึ้นนะครับ ผ่านไปเมื่อกี้มือครับหลังจากผสมแล้วครับนี่ครับ จิ้มก็หดดีครับ นี่ครับ ท้องแล้วครับ การเอาใจใส่ครับบรรยากาศตอน บ่ายสามบ่ายสี่ครับครึ้มนะครับครึ้มก็ยัง ฝนสิตกแล้วครับมีก้อนเมฆมาแล้วนะครับตามพยากรณ์ครับคือ ช่วง จะเข้าไปปลายเดือนนะครับอีสานเท่าครับนี่ครับ ถ้าตกมาเดือนนี้กับเดือนไอเดือนยีเดือนสามนะครับ ตกมาห้ำไข่มดแดงนะครับไข่มดแดงก็สิไข่นะครับหญ้าก็สิได้โป้งให้งัวเฮากินนะครับ กินดีนะครับฟางกินดีนะครับ อ่าด้าน หลังด้านด้านหน้าตรงนี้ครับผมก็ได้เอาเอาฟางเก่าไม้กินกับฟางเก่าที่มันเหลือครับ อืม เขาก็กินดีครับกินดี เป็นฟางข้าวเจ้าครับฟางข้าวเจ้าปีไก่นะครับเก็บไว้ ก็เหลืออยู่ประมาณสามสี่ร้อยก้อนครับเหลืออยู่สามสี่ร้อยก้อน อืม กินดีครับเป็นฟางข้าวเจ้านะครับที่แล้วนะครับ ครับไม่เหลือนะครับ แล้วก็มันดูแลเขาก็ขอสำคัญก็คือเกลือแร่นะครับอีกเกลือแร่ก็เป็นส่วนนะครับ เฮ็ดให้สุขภาพงัวดีนะครับกินน้ำก็หลายกินดีครับนี่ครับ กินดี นี่ครับมาแล้วครับ แม่เอื้อนหิวนมพากันมาแล้วครับนี่ครับเขาไปกินหญ้านะครับ อืมกำลังออกมานะครับ กำลังออกมานี่หิวนม อืม นะครับหิวนมแล้วก็มากินนมน้ำแม่ นะครับแบบนี้แหละครับ อืม เขาไปกินหญ้าอิ่ม แล้วก็ออกมากินนมแม่เอื้อนนะครับปวดนม นี่ครับ ก็อีก เดือนนี้แหละครับเข้าเดือนที่หาผมก็จะได้จับ แยกยานมครับให้เขาได้หาเดือนหกเดือนนะครับผมก็สิแยกออกเลยครับ อืมให้แม่เขาได้อ้วนครับ อืม นี่ก็กินนี่ก็กิน นี่ก็มากินน้ำกันอีกครับนี่ มากินหญ้าอยู่แปลงป้อยก็ออกมาหิวนม ครับกินก้อนเขาคอกครับ ช่วง อากาศครึมๆนะครับ นี่อยู่แบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่ก็ท้องใหญ่แล้วครับโอ้ยผม ได้สมว่าหลายตัวแล้วครับ หลายตัวหลายตัวแล้วก็ภูมิใจครับที่ อ่าได้ทำได้เฮ็ดแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า มันตอบโจทย์ครับรู้สึกว่าตอบโจทย์นะครับงัวก็กินหญ้าดีครับข้อสำคัญคืองัวกินหญ้ากินฟางดีเลยนะครับ มันก็ดีใจนะครับเพราะว่าสุขภาพเขาดีนะครับถ้ามันดูแลสุขภาพงัวนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับ ตัดหญ้ามามันก็บางมือกับบางมือกับเปียกนะครับก็ทำให้มีพยาธิเข้ามานำนะครับ หลังจาก อ่าเบิดฝนเกี่ยวเขาแล้วนะครับต้องทำความสะอาดให้งัวครับ คือฉีดยานะครับขาพยาธิยาบำรุงให้เขาก่อนนะครับลำแรกนะครับ ทำมาตั้งแต่ เกี่ยวเขาแล้วล่ะครับฉีดยาเลยนะครับบำรุงให้เขาเกี่ยวเขาแล้วเสร็จแล้วครับ ฉีดยาทุกตัวตัวใดตัวใดอ่าบ่ท้อง ฉีดไปเลยครับแล้วเขาก็เป็นสัตว์ครับ กินดีครับ มากินโอ้ยครับยิมมัตเตอร์นะครับ ประมาณนี้ครับอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ยคนอีสานเฮา ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ของการทำเกษตรเพราะว่าจะเป็นการเลี้ยงงัวการ ปลูกผักนะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่ต้องทำ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุบาทยางครับผมท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้น้ำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ